สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ไปฟังนนทิยาพารวยที่ไปวัดสำนักสงฆ์นะครับแล้วเพิ่นจะมีแนวทางจังใดก็ตามไปฟังนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่านนทิยาพารวยกับน้องอันนี่ไปสัมภาษณ์ทางวัดสำนักสงฆ์นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี่ก็เป็นนนทิยาพารวยน้องอันพารวยแบ่งปันมาให้ให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ฟังได้ทราบนำกันนะครับ ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ
นี่นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปสำนักสงฆ์นะคะสำนักสงฆ์แนวทางที่เพิ่นให้เอามาลงคือ อ่าห้าหกสามกับหกหกกับหนึ่งเก้านะคะ ผลปรากฏว่าเลขเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้นนทิยาจะไปด้วยตัวเองนะคะ ไปให้เห็นกับตานะคะ เป็นวัดจริงๆสำนักสงฆ์จริงๆนะคะ ไปนำกันเลยค่ะสำนักสงฆ์ที่เพิ่นให้แนวทางที่นนทิยาเอาไปลงห้าหกสามกับหนึ่งเก้ากับหกหกนะคะ ผลปรากฏว่าก็มี เอฟ ซี ร่วมสร้างฝากปัจจัยมาทางสำนักสงฆ์นะคะนนทิยาก็ได้เดินมาเดินทางมาด้วยตัวเองนะคะ แม่บัวบ่ค่อยสบายนะคะนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อที่ร่วมสร้างนะคะน้อยหลายกับว่าเป็นหยังนะคะนนทิยาขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะ ประกาศผ่านคลิปนี้คือนนทิยาจะบ่อ่านรายชื่อนะคะ จะบ่อ่านรายชื่อเพราะว่าช่วงนี้เอ่อ YouTube เพิ่นจะเข้มงวดนะคะ บางช่องก็ถือปิดไปนะคะเพิ่น YouTube เขาบ่มีการเรียนไล่นะคะ เขาบ่แม่นคนไทยนะคะนะคะนนทิยาก็อยากอ่านใจแทบขาดนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้อ่าน แต่ว่าขอความสบายใจได้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงวัดจริง ๆนะคะบ่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเองนะคะ ก็จะมามอบถึงวัดถึงสำนักสงฆ์ให้กับมือพระอาจารย์นะคะ แล้วพระอาจารย์เพิ่นก็จะฝากเอ่อเล็กๆน้อยๆฝากถึง เอฟ ซี นะคะเพิ่นสิฝากว่าจังใดนะคะคอยไปฟังติดตามนำกันในนนทิยาจะถ่ายให้เห็นว่าเพิ่นสร้างจริงๆนะคะนะคะ ตอนนี้ที่ดินที่ทางสำนักสงฆ์นี่ประมาณหกไร่นะคะ แล้วเพิ่นก็จะซื้ออีกนะคะนะคะหกไร่นี่ญาติโยมเพิ่นถวายที่ดินมานะคะนะคะ นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ญาติโยมสายบุญกับมาบ่หลายนะคะ อาจจะเป็นชาวบ้านบ้านนี้นะคะเพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ ถวายเพลนะคะนนทิยาก็ เอากับข้าวมาถวายเพลนะคะนะคะ นะคะสรุปว่าเป็นสำนักสงฆ์จริงๆนะคะอีกเมื่อกี้เดือนเพิ่นกำลังเดินเรื่องนะคะเดินเรื่องผ่านแล้วก็จะเป็นวัดนะคะจะตั้งชื่อวัดนะคะ เขาก็ค่อยติดตามน้ำกันนะคะแนวทางพระอาจารย์เพิ่น ก็ให้แล้วนะคะ ให้ เพิ่นบอกว่าเอาแบบบ่พลาดเลยนะคะแบบบ่พลาดคือเลข สามตัวหมุนหกกลับนะคะไม่พลาดสักงวดนะคะ นะคะบางครั้งเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขพระอาจารย์เพิ่นบ่เว้านะคะ นะคะ เพิ่นให้ทายถ้ำเป็นบางช่วงนะคะเวลามอบเงินกับปฏิญาณตนกับ เอ่อเพิ่นฝากถึง เอฟ ซี นะคะ สรุปว่านนทิยาก็ได้เดินทางมาถึงสำนักสงฆ์จริงๆนะคะมากับน้องอันสองคนนะคะ นะคะ เป็นกุฏิของพระอาจารย์นะคะ ค่ะนนทิยาจะพาเขาไปฟังน้ำกันนะคะว่าพระอาจารย์เพิ่นฝากอิหยังถึง เอฟ ซี นะคะ ในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกหกนะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ นะคะนนทิยาจะขอมอบเงินนะคะส่วนหนึ่งที่ เอฟ ซี โอนเขาบัญชีแม่บัวแล้วก็บัญชีนนทิยาโอนไปฝากอาจารย์นะบุญให้ไปสามหมื่นแล้วนะคะอันนี้ยอดมารอบสองนี่คือหนึ่งหมื่นสี่พัน เก้าร้อยยี่สิบบาทนะคะเราน้องอ่านมาให้อีกสองร้อยนะคะรวมทั้งหมดทั้งมวลทั้งสองนนทิยานี่นะคะ สองนนทิยานี่เป็นงวดนี้นะคะเป็นสี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะ เปิดใจเด้อให้เจ้าศาสตร์นอกศาสตร์ใน
ค่ะ เพราะว่านนทิยาบ่ได้อ่านไล่ซื้อก็ขอประกาศตรงนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือถึงวัดจริงๆได้สร้างจริงๆไม่ได้เข้ากระเป๋าแม้แต่บาทเดียวนะคะ
อืมอืม อืม อืมอืม อืมเอา
ขอให้ความสบายใจกับ เอฟ ซี ได้นะคะ นะคะส่วนหนึ่งที่โอนเข้าบัญชีแม่บัวเข้าบัญชีนนทิยาแล้วก็ฝากไปให้อาจารย์นบุญมอบเป็นเงินสามหมื่นเอ่อมื้อนี้นนทิยาก็เอามาเป็นเงิน
อืมอืม
หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบนะคะ
อืมสาธุ เอาปัจจัยปัจจัยสารนอกสารในเลยเอา
ก็เท่ากับว่าทั้งสองเฮานี่ได้เงินสี่หมื่นกว่านะคะ
ที่ทั้ง
อันนี้ก็ได้โอนไปเนาะทำน้ำแล้ว
ค่ะก็ขอโมทนาบุญกับเอฟซีเด้อค่ะนะคะ
แล้วอันนี้ต่อยอดก็ฝาก
เอฟ ซี เพิ่นก็มาเพิ่นก็มาต่อยอดนำนะคะ
แรงเด้อ
ก็ขอให้เอฟซีโชคดีนะคะ
เพราะว่าโอนไปแล้วเช่น
บุญกุศลผลบุญก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจกับทั้งช่องของเฮานะคะก็จะ พระอาจารย์เพิ่นเว้าอีหยังกับ เอฟ ซี จักน้อยหนึ่งนะคะ
ฮะบอกอุบาสกอุบาสิกาเด้อ เล่นหยังเฮ็ดหยังให้ระวัง ให้ถึงเมื่อนนทิยาเบิดทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านหน่อยท่านหลาย แต่เขาบัญชีนนทิยาผู้เดียวผู้ใดก็บ่ให้เขาเพราะว่ามันยังถึงมือ พระสงฆ์ของพระเจ้าเอามาสร้างเอาเม็ดเอามาทำมีดี สิ่งที่เงินที่เจ้าให้มากกับเป็นเงินน้อยนิดแต่ว่าก็ที่ไปต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นบุญอันใหญ่หลวง ให้ได้เจ้ามีความสุขมีความเจริญ สิ่งที่เขาบอกไปนั่น บ่ได้ว่าส่งเสริมให้ได้เจ้าพิจารณาเอา สิ่งที่เจ้าให้มาแม้แต่เข็มเม็ดหนึ่ง ข่อยก็สิบ่เฮ็ดลมหายใจจาก เสียวสมบัติภายนอกให้เจ้าไปเป็นสมบัติภายใน ถึงว่าเป็นปัจจัยบ่หลายต่อหาต่อสิบ มันก็สิแล้วแต่พวกทุนมันก็ยังแล้ว สิท่านหน่อยท่านหลายถึงเป็นล้านก็ยา ขอแต่ว่าท่าน ถือแล้วยังเป็นหนี้เป็นสิน ใครใส่หนี้ใส่สินก่อน งวดหน้าจังควันกันไปเรื่อยๆก็ว่าเป็นหยังสุดท้ายนี้ขอได้เจ้ามีความสุขความเจริญนะสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
ได้ไหม เป็นห้าสิบห้าตัวนี้เลยห้าสิบห้า ตัวนี้ได้ยินว่าเต็มเลยในตัวนี้เอาตัวนี้ได้ยินว่าเต็ม มันเต็มก็ผ่านไป แต่เน้นซุ่มนี้แม่นบ่ได้เลข ตำเนียน มีเก้าสองอยู่นี่หอยไว้นี่ตัวหนึ่งนี่ บ่ต้องมองผ่านแล้วก็สองกับญาติสองเก้าเก้าสองอยู่ละ หลักๆเลขหอยไว้ที่เขาตัวนี้ ซื้ออยู่ในสามตัวนี่แหละ เลข บ่โตดบ่โตดกะตรง
สาม
คันว่าสองตัวบนก็สองตัวล่าง ลงทุนมายากดอก
สามหากันบ่ได้ก็ปล่อยไปก็บ่บ่ต้องเสียใจบ่ครับ
ไปไปเลยมันว่าได้มันเต็มมันแห้งเลขตัวนี้มันบ่ออก
อ๋อครับ
ไปกับเบิ้งได้เจ้ากันเขาติด อืม ซื้อรถ
ผมที่ไปกาฬสินธุ์อยู่ครับมื้อนี้ผมที่ไปห้าวลอตเตอรี่อยู่
ว่าจะซื้อกลับไงแล้วขอยาก
ว่าจอดใกล้ด้วย ผู้ใดผู้ใดที่ฝากก็ฝากเด้อไปกาฬสินธุ์มันหลาย
เอา ก็มันลีกสามหานะแต่ว่าตัวเด่นเราวงกลมเนี่ย
หรือว่าสามหาสองเก้าสองล่าง
ของผมมีหักเนี่ยปีกายได้ออกศูนย์หกสองเรือพอได้
แม่นอยู่ครับ
คอยก็คอยก็กล้าบอกสองเรือเขาเงินคอยจนหัวแตกกันแล้วเนาะ
หนึ่งศูนย์หกสองเทื่อครับ
นี่ อ่ะนี่สามหานี่ถ้าเขามารับกลับไปเบี้ยงเป็นสองเก้าเก้าสองก็ได้เลขซื้อกลับสบนล่าง กับมาแห้งกับปล่อยมันเอาตัวนี้ขึ้นมาใส่นี่ถ้าสมมติเรามันเต็มเนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นมาใส่นี่ซื้อตัวนี้หาตายก็บ่เจ๊งเลขเลยนี่เอาสองตัวนี้ขึ้นมาใส่เรื่องนี้นี่ใส่ส้มนี่เบี้ยงอยู่นี่ นี่ เลขนะมันมีหางเดียวเลข อย่าไปเบิ่งให้มันซับซ้อน มามือคนคอยเขียนนะสิ แล้วบ่มีโค้งสุดท้ายโค้งเดียวจบจบลงแต่เขาว่าว่าสิบห้ากับเจ็ดห้าแน่นๆลงบอกเอฟซีเลย
เอาได้พี่น้องเด้อ
เจ็ดห้าเขาว่าสิบห้าเนี่ยนักนัก
สำนักสงฆ์ซอยเป็นนะครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี
นะคะนนทิยาจะสรุปเลขสำนักสงฆ์ว่าวันที่ สิบหก พฤษภาสองห้าหกหกนะคะ พระอาจารย์บอกว่าเอาแบบว่าพลาดคือเลขสามตัวเจ็ดหนึ่งห้านี่ให้หมุนหกกลับนะคะ เป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ โตเน้นจริงๆ คือเพิ่นวงไว้นะคะ ปากกาสีแดงนี่คือพระอาจารย์เพิ่นเขียนให้นนทิยานะคะ นะคะ เรา สีน้ำเงินนี่เพิ่นให้นนทิยาแกงออกมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจนะคะเพิ่นบอกว่าไปกับบนล่างนะคะ เอาแบบว่าพลาดได้นะคะ ไปบนล่างนะคะ แต่โตกันก็จะมีสามห้าห้าสามกับเก้าสองสองเก้านะคะตัวเน้นจริงๆนะคะ เน้นจริงๆคือเจ็ดห้าห้าเจ็ด หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ นะคะ เพิ่นบอกว่าเลขแนวทางของเพิ่นนี่บ่หลุดจักงวดนะคะ พระอาจารย์บอกว่าต้องซื้อให้เป็นนะคะ เลขสามตัวคือเจ็ดหนึ่งห้าหมุนเป็นหกกลับนะคะ หมุนหกกลับให้ซื้อบนล่างนะคะนุ่นที่ยากกับหมุนให้ย่านตาสีตามีตามาหมุนบ่เป็นนะคะ คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ตัวเน้นที่พระอาจารย์วงไว้นี่นะคะ เพิ่นวงให้เจ็ดหากับหนึ่งหานะคะ ใส่เครื่องหมายถูกนะคะนุ่นที่ยากกับวงกำกับให้อีกคือเจ็ดหากับหนึ่งหานะคะ สามหากับเก้าสองนี่กับไปบนล่างเป็นตัวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของสำนักสงฆ์งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็คงสิได้เห็นได้ฟังการสรุปของนนทิยาพารวยแล้วนะครับสำหรับผมที่จับใจความได้นะครับของสำนักสงฆ์ที่ให้มาแล้วนะครับงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกหกนะครับก็มีเลขเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดห้าหนึ่งห้านะครับวงไปเลยนะครับตัวเด็ดนะครับหมุนหกกลับบนล่างไปกลับนะครับกับสามห้ากับเก้าสองนะครับ ครับก็มีอย่างสี่นะครับก็หวังว่าทุกท่าน ก็หวังว่าคงเห็นแล้วนะครับ ก็หวัง สำหรับผมคลิปนี้พอยอดว่านเก่าๆก็สิขอยุติในการลงคลิป YouTube แต่เพียงเท่านี้ พบกันในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ